ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เอาเมื่อกี้คุณไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปหรอครับ
อ้าว
ใช่ไหมขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เนี่ยคุณไปจำเป็นคนอื่นเป็นเราอีกละ
อ๋อน่าจะพี่คุณมั้งครับเห็นใส่เสื้อนมผง
เสียใจจัง
อ้าวเปล่าครับผมทรงเดียวกันเลย
เสียใจอะ
อ้าวอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่บอกหรอก อยากรู้ก็หาเอาเองแล้วกันตรงที่มีถุงขยะหาเอาเอง
เอ้า ผมมีทุกที่แล้วครับ อยู่สะพานปลาใช่ไหมล่ะครับ
สะพานปลาคืออะไรคะ อะไรคือสะพานปลาไม่ใช่
ที่ตกปลาไงที่ตกปลาไง
ไม่ใช่
อ้าวอยู่ไหนครับ
คุณมั่วละ
เห็นเขาลงหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะที่คุณคุณลงที่เอ้ยที่คุณส่ง <laughs> ให้ถ่ายส่งมา
อ๋อ นั่นแหละครับสวยดี
แค่สวยเหรอคะ
ใช่ครับมันสวยดีครับ คุณต้องลองมาดูตอนกลางคืนอ่ะ
ต้องไปกับใครอะคะคนเดียวเหรอ พี่แมนสวัสดีค่ะ
มาสะพานปลาเดี๋ยวครับ
ไม่มีรถหรอกค่ะเดี๋ยวเดินไปนะรอรอสักสามชั่วโมงนะ
อยู่ไหนครับ
ไม่บอก
อ้าว
ก็ถ้าสำคัญจริงคนคงหาเจอแหละ
หาชื่อยังไงเนี่ยครับเมืองออกจะใหญ่
อะไรคะใหญ่ตรงไหน
เมืองครับเมืองออกจะใหญ่
ไม่ใหญ่หรอคะนิดเดียว
อยู่สะพานปลาเหรอครับ
อยู่ตรงที่มันเนี่ยมีตึกเยอะ
โอ้ตึกตึกเยอะทุกที่เลยนะครับ
ๆฝั่งเราโกฝั่งนู้นคนงอนคงงอนใครงอนพี่ อะไรนะ
ตึกมันเยอะทุกที่เลยนะครับเนี่ย
อยู่สอนอ
ไปทำอะไรสอนอครับน่ะ
คนจะมารับเหรอเอาก็มาฟังเพลงไง
อ๋อพี่ยูพาไปสอนอเหรอครับ
อืม พี่ยูสลิด <laughs> สลิด
พี่ยูสลิดเหรอครับ
สเออยูสลิดอะค่ะเขาชวนมาที่นี่ เขามาเล่าให้ฟังตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมไปรับนะครับรอแป๊บ
ได้ครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
ไปไหนไปไหม
ไม่เป็นไรค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวไมบูมารับ
อ๋อโอเคครับ นึกว่าจะไปไปส่งกาลาด
เอ้ยไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
ผ่านพอดี ครับ
อ่าฮ่าฮ่า ฮะมีคนงอนได้วยเหรอ งอนเรื่องอะไรครับหึ เฮ้ย ทุกคนหนูไปสั่งไอ้นี่มาแล้วนะ โอ้โห เพลงดังเกิน หนูไปสั่ง อีโมดทวิตมาแล้ว ต่อไปเราก็จะ ไม่ ต่อไปเราก็จะแบบว่า มีอีโมดใช้กันแล้ว แบบไม่ไม่ได้เป็นช่องที่แบบจนๆแล้ว ยาวๆขึ้นเวนก็ยังดูอยู่ <laughs> อยู่ตลอดนะ แต่ไม่ stream เอา
หาพี่ไหมครับ ว่าเดี๋ยวผมต้องไปแอร์ดรอป
ที่ไหนครับที่ในแก๊งเขาเหรอ
ใช่เพราะเดี๋ยวผมต้องไปแอร์ดรอป
ไปดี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 
ไปใส่นัว
นั่นไง
พี่คุณอยู่ไหนอะ
นั่นไง ไม่รู้เลยยังไม่รู้เลย คุณเห็นเหรอ
อันนี้ปะสีชมพู
คุณเจอที่ไหนอะ
เห็นซิ่งอะครับเห็นซิ่งผ่านไปอยู่ที่สะพานปลา
งั้นมันก็น่าจะไปตกปลาละไปตกปลาก็ได้ มดแดงอะไรครับ ระวังยุงกัดนะ <laughs> ไม่ได้หวานขนาดนั้นครับอุ้ยสวยจัดโหโคตรสวยอ่ะ
เดี๋ยวมานะครับแป๊บนึง
เฮ้ยดูดิอย่างสวยอ่ะ ไอซีรีนอยู่ไหนวะ โอ้ เบาเหมยลี่
เอาพี่ต่อยไหมเพิ่งไปนอนโรงพยาบาลมาพี่อย่าต่อย
เออ นี่แน่ เอาเดี๋ยวนี้วีนใส่แล้วเหรอ
ไม่มันเดี๋ยวมันตาย
เอาเข้าโรงพยาบาลไปไป
ไม่เอาขี้เกียจไป
เอาไอ้เฮียเดี๋ยวนี้วีนเฉย เบ็ดได้ตกไปเนี่ย เหลือเก้าตัว เลยจัดให้เงินด้วย
ฮัลโหลค่ะพี่
ฮัลโหลมึงอยู่ไหนไอ้เฮียกูอยู่ตกปลา
พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฮะ
พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
แหมมึงตอแหลเนาะเสียงมึงอะอีเฮียมึงทำเฮียอะไรอยู่
หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่
เหมยลี่เจอซีรินบ้างยัง
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ยัง
มึงเสียงมึงตอแหลเนาะไอซีรินมึงทำอะไรฮัลโหลเฮ้ยเฮีย
เสียง
เฮ้ย
กูเป็นไรอะ
เสียง เราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
เครียดต่อ
เสียงเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าแก
อ๋อจ้า กูอยู่ตกปลากับเหมยลี่นะ
แล้วเขาเอาของ เขาไม่ไปอ่ะ
เหมยลี่มันบอกมันไม่อยากมาหาเราเพราะเรามันน่ารังเกียจมันพูดอย่างเงี้ย
ไม่เขาเขาเขามารีข้าวอยู่
หืมทุเรศมากบอกดิ
เนาะไอ้เฮีย
ครับเตงเดี๋ยวเขาไป
งั้นไม่ต้องมาไม่
มันทุเรศอะเนาะ
นะ
ต้องมา
เขาเขารีข้าวแป๊บนึงเตง
อืม
เตงเฮียอะไรมึงปัญญาอ่อนอะไรเนี่ยมึงรีบมาเลยสัตว์
ไอ้พวกหลังโกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ
ไม่แล้วคือเข้ามาเวลาเดียวกั้นคืออะไรงง
ย รีบ stream ใหญ่เลยเห็นกูมากูกูมาเจอสัตว์เอ้ยทุเรศจัดไอ้ตัน ทุเรศจัดทุเรศจัดไอ้เด็กเหี้ย
อีเฮีย อะไรของมึงกู stream เวลานี้อยู่แล้ว
stream เลยครับ
เหมยลี่เหมยลี่มันด่ากูอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ซีรีมันด่ากูอ่ะ
ซ้อมก็ไม่ stream แต่ว่า
โคตรเหี้ยเลยอีสัตว์
แต่ว่า
มันบอกว่าอีพวกหลังโกแหมเห็นกู stream รีบ stream เลยนะ
หลังโกเฮียเลยครับเขา stream ตลอดเนาะ
มันเออเขา stream ตลอดเนาะไอ้ควายเขา
เออ
stream เวลาเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งชอบพด่าเนาะไอ้สัตว์
ไอเฮียชอบด่าน้องโอ้รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
รออะไรอ่ะ เราแม่ง ตัวโดนรังแกเลยเหมยลี่
ถูก
ไอ้เหี้ยเด็กดีของแก๊ง
แม่งมีแต่คนแกล้งเราไอ้เหี้ยเห็นเป็นเด็กหน่อยไม่ได้เลยเห็นเป็นเด็กหน่อยไม่ได้เลย
รออะไรอ่ะ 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 เหี้ยจัดซีรินเหี้ยจัด โอ้โหเพลงกูดังเกิน ขออนุญาตเต้นรอไอซีรีนะ ดีใจที่ได้ เธอ อะไรใช่เลยอะไรครับไอซีรินมันมั่วเดี๋ยวไปฟังมันฮัลโหล มันเหี้ยซีรินอะ วันนี้ไม่หลังโกเหรอครับ <laughs> ผู้ถูกใจครับ อยู่ในเมืองตลอด เจ้าที่ไหน โอ้โห เรื่องของโกนผ่านไปนานละ ถูก ใครๆก็รู้จักคนนี้อ่ะ มาตรงนี้ได้เจออยู่ละ หมายถึงใครอ่ะ ใครวะ เมลี่
ว่า
มึงว่าเจ้าของที่ตรงเนี้ยคือใคร
ใคร มาถึงอะไร ที่เจ้าของค่ะ
น้องคิดว่าใครเจ้าของที่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่มีเจ้าของนี่ยืนได้หมด
เนาะ
เออทำไมอ่ะ ง่วง
ดีใจ